สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถเข้ามาใหม่อีกแล้วค่ะล็อตใหม่เข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้ามาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดินหน้านะคะ และผาน6ตาช้างนะคะ มีใครหารถไล่เดิมๆอยู่ไหมคะรถไล่ที่ไม่เคยลงนาน้ำอะค่ะ ลูกค้าดูคันนี้สีใบมีดหน้าจากของใหม่ยังไม่หลุดลอกนะคะ ตัวนี้ใช้ในไร่เดิม 100% นะคะ ชั่วโมงอยู่ที่ 144 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เป็นคูโบต้า L 4018 SP รองรับน้ำมัน B20 ได้นะคะ และมีแท่นชาร์จแบตโทรศัพท์ให้ในตัวค่ะ มาดูสภาพตัวเครื่องกันเลยนะคะ อย่างที่โบแจ้งไปว่าตัวนี้เป็นรถไล่เดิมๆ 100% นะคะ ลูกค้าจุด mark จากของใหม่อยู่ครบทุกจุดนะคะ ลูกค้าดูสีตามสายเลสนะคะ ไม่มีรอยสนิมนะคะ ไม่มีรอยผุแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะจุด mark ตามหัวน็อตนะคะ อยู่ครบทุกจุด ไม่มีรอยแกะท่อนคลัตช์ลูกค้าดูเนี่ยค่ะ ดูเลสตรงเนี้ย ไม่มีแม้แต่รอยสนิมนะคะ คือใหม่มากๆ นี่คือของเดิมคู่ตัวของเขาทั้งหมดเลยนะคะ ท่านใดที่หา L5018 SP รถไล่เดิมๆ สวยๆ อยู่โบแนะนำตัวนี้เลยนะคะ 144 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ synchro shuttle สะดวกต่อการใช้งานนะคะ มีบริการส่งให้ฟรีนะคะ สนใจคันนี้ลูกค้าถามโบสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ สีเดิมคู่ตัวจากโรงงาน 100% นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆได้เลย ไม่มีรอยผุไม่มีตำหนินะคะ น่าใช้มาก หลังคาคู่ตัวไม่แตกไม่ร้าวค่ะ ยางหน้านะคะเป็นยางยี่ห้อโอตานินะคะ มีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ แต่ดอกเต็มนะคะ อย่างที่โบแจ้งไปว่ารถไล่เนี่ยจะมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยตามการใช้งานนะคะ เป็นยางยี่ห้อโอตานิค่ะ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ กระทะล้อสีเดิมคู่ตัว 100% นะคะ ตามหัวน็อตไม่มีรอยสนิมค่ะ ยางหลังดอกเต็มสภาพสวยเช่นกันนะคะ เป็นยางยี่ห้อโอตานิเช่นกันค่ะลูกค้า กระทะล้อนะคะ สวยเดิมนะคะ ตัว mark ยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยสนิมน้ำค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้รีบจับจองกันนะคะรถไล่แบบนี้หายากค่ะ ด้านหลังของรถตามแขนยกนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยออกรอยดาม ไม่มีรอยรั่วซึมแน่นอน ลูกค้าดูตามหัวน็อตนะคะ จะมีจุด mark อยู่ครบ แล้วก็ไม่มีรอยสนิมน้ำนะคะ PTO ตรงนี้ตั้งแต่ออกมายังไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้น่าใช้มากๆ รถสวยมากๆ แล้วก็ดูนี่ค่ะ ตามแขนปรับ ไม่มีรอยสนิมเลยนะลูกค้าเนี่ยค่ะ ดูใกล้ๆได้เลย สวยมากนะคะ น่าใช้นะคะ ใช้งานน้อย 144 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ มาพร้อมผานนะคะ ผานก็เนี่ยค่ะ ใบเต็มนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยใช้งานนะคะร่องรอยการใช้งานคือน้อยมากๆ เป็นผาน6 Heavy Plus นะคะ ใบเต็มสภาพสวย คันนี้ป้ายทะเบียนตง7868 กำแพงเพชรนะคะ สนใจคันนี้แจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ ลูกค้าสั่งจองคันนี้ ลูกค้าได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอน 100% ค่ะ ราคาอยู่ที่ 598,000 บาทเท่านั้นนะคะ 598,000 บาทส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนไม่สะดวกมาดูรถที่ร้านสามารถโอนเงินจองโอนเงินมัดจำได้นะคะ โอนเงินจองเพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีนะคะ และมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานแบบนี้นะคะ ราคาไม่ถึง 600,000 ลูกค้า รีบจับจองกันได้เลยนะคะ สีใบมีดหน้าจากของใหม่ยังไม่หลุดลอกนะคะ สนใจโทรได้เลย 0819136451 ค่ะ มาฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ มีค่าแนะนำให้คันละ 5,000 บาทนะคะ ท่านใดแนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้าน รับค่าแนะนำไปเลย 5,000 บาทค่ะ สนใจรีบจับจองกันได้ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาดูรถ สามารถโอนเงินจองโอนเงินมัดจำได้นะคะ โอนเงินจองเพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ ส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ในการโอนเงินจองนะคะ จะโอนเงินเข้าบัญชีทางร้านบัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ ชื่อบัญชีหจก.สมพงษ์การเกษตรแทรกเตอร์มือสองค่ะ ถ้าเป็นบัญชีอื่นนั่นคือมิจฉาชีพนะคะ ลูกค้าตรวจสอบเลขบัญชีก่อนทำการซื้อขายก่อนทำการวางมัดจำนะคะโบบอกเลยจะได้ไม่เสียใจจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ สวยมากนะคะ อยากให้ได้ไปใช้มากๆเลยนะคะ พยายามคัดรถสวยๆมาให้นะคะ สั่งจองออนไลน์ได้นะคะ ส่งให้ฟรีทั่วประเทศค่ะ โบขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สนใจคันนี้ก็แจ้งป้ายทะเบียนโบมาได้เลยนะคะ